เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ ชัดเปี้ยวิดีโอ เนี่ยผม ตัวใหม่ชัด สวัสดีครับ
อยู่ไหนอันไหนเรียนมันตั้งติดเลยนี่ ตั้งอยู่ไหนอันโดนู้นป้าอยู่นู้น
มะขามพาราเบื่อ อ๋อศาลาไม่ใช่มะขาม <laughs> เล่ากระจาด
นี่ก็ไหนวัวก็นี่ก็ลุยนี่
สวัสดีครับ ไม่มีนะ เอาครับ เอาไปไม่จะพบไปกี่ไหม เอาเจ็บมือไป
อานาบีบีมาถึงก่อน
อือหือ
ใช่ข้อแต่งอยู่
คอยมือนะ โอเคไปทำงานจะตกตับด้วย
พี่ต้องลงเท้าติ
เออน้องไป ตัวรองเท้า สอดจอสิทธิ์มา
ถูกไปก็ว่าที่หนุ่ยวิ่งเคยอยู่บ้านโบเดต้ามารับเมกัน
ตัวก็ได้ครับ
นะพี่นะ แต่ว่าโก้ต้องไปทำงาน
ครับ ครับ ก็มีเพื่อนมาจะเรียกร้องกันอยู่เลยครับ ครับ น่าจะมากัน
ที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ ไม่มีอะไร
ลูกนี้ค่ะ
แต่ก็ทำนะ
ส่งใครอีกแล้ว
ลงไปล้อเลย เอาเลยสิงานเข้าสิ นี่
มาตลอดสิ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
พิมอย่าทำน้อง
เลยตัดเลยตัดเลย โอ้โน่นโน่น
ให้ผู้จัดการตัด
น้องอย่าไปทำลูกมานี่มานี่มานี่มาคุณแม่นี่ เรียกคุณแม่
ตัดเยอะๆเลย
นี่น้ำนี่อยู่ไหนนี่
เอาตาเอาตาเอาบุญเอาบุญ
เอาบุญก็เอาบุญ
ได้บุญได้บุญมาแล้วได้บุญไม่เป็นไร มาแล้วช่วย
ตัดเยอะๆเลยล่างนี้
เอาไก่โตนุ่งไก่โตไป
จ้องก็เอง
ผู้จัดการธนาคาร
อยากมองกันนั่น นายไก่ตัดเลยมาเร็วๆเงียบอยู่ดาวมาเอาบุญนี่ยืนไรเงียบแล้วเอา
เดี๋ยวโผล่มาอีก
น้องหนุ่ยมาตาตาหนุ่ยมาตา มาตาเอาบุญนะหนุ่ย
ไปย่อยตัดได้เลย
ทยอยตัดนะทยอยตัดได้บุญ
ตัดด้วยลูก
เดี๋ยวเราถ่ายลง YouTube ให้ เอาไหม ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่จะไปโยน
ไม่มีที่แม่ไม่มีอยู่แค่ตา
ย้อยเหี่ยวแล้ว
บ้าน ไม่มีค่ะ
ไม่ล้มนะ
นายบีปู
บิปูต่ำนุ่มเลยใจมาไม่มา บอกว่ามาตา ล่อที่นี่แหละยัง ตัดได้เม็ดเลยนี่
ปามได้บวช ปามได้ตัด
ยืนแกไม่ตอนตัดยืนแกใช่
ไปเลยลูกเดินไปรับเตี้ยไป เดินไปได้
นั่นน่ะใช่จ้ะ
จะปรับตัดนี้เลยนะ
เจ้าเนี่ยเจ้าภาพใหญ่ตัดให้นะ ตัดให้มากอีก <laughs> ถ่ายนะนี่เจ้าภาพใหญ่ตัด
พ่อผียืนที่ได้ไหม
นี่พอล่วงเลย
อย่าไปเอาเป้าน้องมา
ไหม
หัวเขากันไกล
ไหนกันไกล
เดี๋ยวมาด้วยมดนี่ไงแม่
ร้อนครับ
พัดลม
วัน ที่วันเที่ยง
โอ้โห
ไปหน่อยไปเร็ว โอ้ย
เดี๋ยว บ้านซื้อ
ไปซื้อรับตากินไว้
เครื่อง
ครับบ้าน ครับ
เอากระเป๋า คิตตี้ ไม่มี ไปหาไปหาต้นนาเร็วไปหาต้นนาไปเลย หาต้นนาไปเลย
เก่งตัดละไม้ไปเลย
7 นาที 8 นาที
เอาไหม
ปลากินเหรอ
ขากับหนึ่งนะ
ปลากินมัน
เอา
มาขอบมันได้เลย